ก็ดีครับวันนี้เราจะมาอยู่ใน Pocket Monster นะ เกิดที่ต้านะ เราจะมาเกาะการพัฒนา ร่างนะ ก็ นะครับ เกมก็ ติดตัวนะกดพัฒนา ได้โปเกมอนที่ ดาวเดียวกันนะ ของผมก็ปิกาจูบวกแปดแล้วอีกอันเดียวครับ แล้วเราก็ อันนี้ไว้สำหรับฟิวชั่น นะ เช่นคนที่ถือได้ก็ สามารถ เล่นได้แบบนี้ได้ เราก็จะมีโปเกมอนนี้ ครับ ปิกาจู ก็ เออที่คนโดนใช้จ่าย มีการแลกกับใช้จ่ายด้วย ก็ดีอยู่ นะ ก็จะมา ติด ตั้งกัน เล่นด่านนี้ ครับ ปิกาจู รถฟ้า โคโคโกโรชัตทูดัมเบอร์ปิกาจูฮิโปไฮอาบาจาโมครับ ที่ใช่นะ ก็การที่ นะ โอ้ย กันเลย นี่ ก็เราก็ อันนี้สามารถเปิดได้ทั้งไว้ว่านะ ช่องคุยก็เกิดเวลเกิดกันนะ ช่องคุยนะเราสามารถกดเข้าได้ แต่เราไม่สามารถคุยได้ ไม่เห็นได้ สามารถคุยได้นะ เดี๋ยวจะลองทดลองนะ จะได้ปะ นะครับ เอาพัฒนาแบบไอ้นั่นเลย กล่องดาว พิกิต หรือเอากล่องดาวพัฒนากล่องดาวถ่ายคลิป อ่ะแค่นั้น ทำให้ถึงบวกเก้านะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนไม่เลย แต่ที่มัน ไม่ชอบ แคน ก็ อุ้ย ทิ่มไปเลย โอ้ จะมารอครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้จะมีแกะตรงนี้ลงทะเบียน เราลงทะเบียนแล้ว อันนี้เราก็จะได้โค้ดจำนวนมากนะ อันนี้ท้าดวลโฮเฮอร์ นรกภูมิครับ ใกล้เปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรีวิวนรกปรับปรุง เมื่อผิดพลาดขึ้นไปครับเราจะทำแบบ สัญญาณชั้นยีนได้ นะ แต่ผมโปรชั่นไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับเวลาด้วย ครั้งหนึ่งเวลานั้น นะแล้วเราก็ เกลียวเกลียว พีคือพี อืมการที่เราเกินของอ่ะ นะ ทันเจียน เก้า แปดเจ็ด หกห้าสี่ สาม หนึ่ง เริ่มท้าก็ นี้กัน ที่แม่เขาบอกกันว่า เพราะว่าน่าจะ นั่งเก่าโหดกว่า เราโกหกเรานะ เมื่อกี้ผมก็ ตดนะ แล้ว ก็เลย ก็เราก็จะโกกันแพ้นะ ผมไม่เอาแล้วหลับยากกว่าแพ้นะ ก็นี่ก็เป็นได้ ไฟฟ้าอี ตัว อ่า อ่า ก็คืออีวานะที่ก็คือ อีวาอีวา นี่นี่กะอันนี้กะที่ ลังเลย ตุกอะไร ตัว โอ้ โอ้ยหนอ ทำไมเราต้องได้ อันนี้ด้วยว่า ที่จริงผมเคยเล่น ผมเล่นเกิดสิบเอ็ด แล้วก็ แบบเริ่มเล่นใหม่ ผมเริ่มเล่นใหม่หมดเลย หมอ หมอ แล้วรอ นี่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  ดู อา กิน
แม่ แม่ไปไหน แม่แม่ไปทำงาน ฮะ ไปทำงานหรอนะ ทำไม ไปทำงานอะไร ไม่ไป ไปไหน ไม่รู้สิ
ตูม
อ๋อก็พ่อไปกับพี่หน่อย เอาซื้อน้ำแข็ง
พ่อกินกลับบ้านมันแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไปแต่เช้าเลยเหรอ คะแนนคะแนน
ตี นะ คือพ่อ พูดนะก็เลย โอ้ ไปเพแล้วก็ ไปอะไรขึ้น อู้ ปัดตุ้ย นี่ก็ ปัดตุ้ย ว่าแม่มา
ฮะ
พี่เดี๋ยวพ่อ
เอาห้องเข้าห้อง
น้ำ
ไปทำไมก็ไม่รู้ โอ้กลางก็มีอยู่แล้วเนาะ
ล้างหน้ามั้ง
เพราะว่า น่าจะออก ออกไปอ่ะ
พี่จะดำจะตาย ก็เลยต้อง โอ้ย ตื้อ ตาหนึ่ง kita
เฮ้ยมีหัวจะลุก โอ้ย ถูกกินหรือเปล่า
อันดับหนึ่งเนี่ย
นะ ควายก็มึงไม่มีเพื่อนเลยนอกจากมึงคนเดียว
เอ๊ะ
จะเพราะมึงเพื่อนในกลุ่มเพื่อน ในเพื่อน
ไม่ต้องเลย
ก็มีคนเลเวลเยอะกว่ามึงเนี่ย มึงก็เห็นมีมีคนมีคนชนะมึงตั้งหลายครั้ง
อ๋อไอคนที่โหดกว่าก็คือเลเวลนั่น ก็อยู่ระดับอื่นก็ถ้าขั้นสองมั้ง ไม่รู้ดิ คิดมันก็หนูหยุด โอ้ยลงก็ดี
โอ้ย เฮ้ยเอามือออกไป
พี่ผมเองนะ ก็ ดับหนึ่งครับชื่อกาโตชิ เอส ฉัน กาโตชิ มาจาก ก็ และ กาโตชิ